เป็นนายกตอนนี้เนี่ยพ้นปีชงพ้นอายุเข้าเคราะห์แล้ว เพียงแต่ว่าอยู่ในปีชงก็ยังวุ่นวายจนถึงต้นปีหน้าก็โปร่งแล้ว
ก็คือตั้งแต
ต้องประคอ่งเดือนนี้ไปได้
ช่วงนี้ไป
ปีนี้
ธันวาจะหนักหน่อย ปีหน้าโอเคเลย
โอ้น่าโอเคเลยพ้น
แล้วก็ยืนสองสมัยเหมือนเดิมที่อาจารย์เคยพูด
ก็อาจารย์พูดอย่างเงี้ยนะเขาอยู่ที่คณะรัฐมนตรีด้วยนะแต่คณะรัฐมนตรีนี่ชุดนี้กับที่เนี่ยช่วงนี้ปีนี้เปลี่ยนเนี่ยดวงก็ยังดีมากกว่าดวงไม่ดี
อือฮึ
ครับ
ครับได้ครับอาจารย์ขอบคุณ
โอเค ขอบคุณครับ
นะฮะ
ครับ
ลุงป้อมก็หงอเฮงก็ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพออายุเข้าเคราะห์ต้องระวังสุขภาพนิดนึง แล้วเป็นยังไง นะ
แล้วท่านอนุพงศ์
พระพงศ์ก็ดีไม่มีอะไรเขาดวงก็ดีแล้วก็หงอเฮงก็ดีด้วย
อืม
นะก็ถือว่าอยู่ในชุดที่ดีรู้เขามันอีกอะ
อ๋อ
ไอเดือนชั่วเนี่ยนายกจะปั่นป่วนหน่อยนึง
เดือนไหนครับ
เดือนชวดคือเดือนไหนครับ
คือเดือนธันวา
โอ้ โหลากยาวถึงสิ้นปี
แล้วพอปีนี้ปีชวดเดือนชวด แล้วต้องวันชวดยามชวดยามชวดก็5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนอนแล้วล่ะ5 ทุ่มถึงตี 1
วันชวดนี่วันไหนครับอาจารย์
มันต้องดูในปฏิทิน
ต้อง
แล้วระบุวันตรงนั้นอีกที
จะถึงขั้นไหนคะอาจารย์ในช่วงเดือนธันวา
มันก็ไม่น่ามีอะไรมากนะเพราะว่า เวลาคนนี้เข้าเคราะห์คนนี้ดวงดีคนนี้เข้าเคราะห์คนนี้ดวงดี
ช่วยกัน
ก็ช่วยกันช่วยกันพยุงกัน
หนุนกัน
สถานการณ์การชุมนุม
เที่ยง
ชุมนุมก็อาจารย์ให้ข้อคิดนักศึกษาเราก็รู้อยู่ผู้สื่อข่าวรู้อยู่ตกเป็นเครื่องมือของเขาอะนะเอามานักศึกษาเอามาม็อบเยอะๆแต่นักศึกษาเรามองดูว่าก็น่าสงสารนะเพราะเขาบริสุทธิ์ไม่ค่อยรู้อะไรถ้าตามกระแสพรรคพวก นะดึงกันไปก็ไปกันพอสักพักก็เริ่มตื่นตัวก็เริ่มรู้อะไรเป็นยังไง แต่อาจารย์อยากให้ผู้ใหญ่ว่าอย่าไปถึงขนาดบอยคอตว่าไม่รับเขาทำงานเลยหรืออย่าไปให้ปอดเหล่านี้เสียเพราะบางทีเขาไปโดยที่เขาไม่รู้พรรคพวกมากเจอเกรงใจก็ไปกันเอาไปกันบางคนไปกันโดยไม่มีเป้าหมายแต่บางคนที่เป็นหัวรุนแรงนั่นน่ะต้องระวัง เพราะถ้ารุนแรงในตรงนี้เนี่ยก็สามารถไปรุนแรงในองค์กรในบริษัทที่คุณทำงานได้นะวันหลังอ่ะไปเป็นแกนนำในที่ทำงานสร้างเรื่องสร้างปัญหาเรื่องตรงนี้เราต้องมองดูในแง่นี้ด้วยแต่อย่าไปเหมาโหลว่านักศึกษาทุกคนแย่หมดไม่ใช่อย่าไปตีตาให้เขาเพราะว่ามันขนาดนักโทษ
อืม
เขาเรียกอะไร ตอบรับเขาก็ยังอะไรยังลดอภัยโทษแต่ตรงนี้เพียงแต่แค่ตรงนี้ผมว่าไปในทางเดียวกันเพราะว่าการที่นั่งทิศทางเนี่ย มันก็มีส่วนเหมือนโทรศัพท์มือถือ
อืม
นั่งอยู่ในจุดบอดขึ้นโทรหาใครไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องต้องหามุมที่นั่งดี แต่ทิศทางที่นี่มันก็ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องปรับ จากภายในให้มันเข้าที่เข้าทาง
อ๋อ
มันจะได้ไม่ต้องขัดแย้งปีนเกลียวหรือมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน
อืม อย่างคุณเทวันนั่งนี่ถือเป็นจุดบอดเลยเหรอคะ
นั่งอยู่งั้นเป็นจุดก็เลย0% นั่ง 0% นั่งทิศทางที่ไม่เด่นไม่ดี
อืม
ก็เลยต้องปรับให้ดีให้อยู่ทิศทางที่ดี
อย่างห้องท่านรอง มีการเพิ่มอะไรด้วยไหมคะมันจะปรับที่นั่งให้
อาจารย์จะไม่มีพวกนี้อาจารย์ไม่เคยไปเพิ่ม จริงๆหลักฮวงจุ้ยไม่มานั่งเพิ่มเสียแขวนโน้นแขวนนี่อาจารย์ไม่เอาเลยมันไม่ได้ประโยชน์อ่ะ อาจารย์ทำงานไม่เคยใช้เรื่องของวัตถุมงคลมาแขวนอะไร อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่แต่ละคนนับถือกัน นะก็เป็นวางให้มันถูกหลักถูกทิศพอ แต่สำคัญคือตัวเองนั่งให้มันถูกหลักแต่ดูแต่ที่วันดีครับ ดูที่นี่ก็ดูแต่เรื่องของเขานั่งแต่ว่าที่กระทรวงยังไม่ได้ไปดูที่พลังงานหรือที่กระทรวงการคลังอะไรเงี้ย เดี๋ยวคงจะต้องมีเวลาเข้าไปในที
ซึ่งอย่างปรับครม.แล้วอะค่ะ ในส่วนอื่นถ้าก็จะต้องปรับไปด้วยไหมคะอย่างที่
ก็ที่อาจารย์เคยคุยตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมานะ ว่านายก ต้องยังยืนยันคำเดิมอ่ะตอนนั้นเรามาสัมภาษณ์กันตรงนี้ใช่ไหม อาจารย์บอกนายกต้องอยู่สองสมัยอ่ะ ใช่ไหมก็ยังยืนยันเพราะว่า โงเ่เฮงท่านดีไงค้างมั่นคง
อืม
แล้วท่านประวิตรก็หน้ากลมก็เหมือนกับเป็นคนที่รู้จักปรับตัวสิ่งแวดล้อมสามารถเคลียร์ทุกอย่างได้แต่สมัยเหมือนก่อนบิ๊กจิ๋วอ่ะหน้าก็กลมๆนะ แล้วก็ท่านอนุพงษ์ท่านคางก็สวยมั่นคง ก็ถือว่าสามท่านก็ดี ตอนนี้เรามองดูในบ้านเมืองอาจารย์มองในแง่ภาพรวมด้วยว่าณสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยใครล่ะที่จะเหมาะมาเป็นนายก เราต้องมองด้วย
อืม
เพื่อความทั้งมั่นคงของรัฐบาลของสถานการณ์ต่างๆที่ต้องมีคนสามารถคุมเกมทุกอย่างให้อยู่ในกรอบ คือเห็นว่าบ้านเมืองตอนนี้มันเป็นอาจารย์ก็สัมภาษณ์ในไปอ่านเดียวนี่อาจารย์เขียนว่าเดือนเนี้ย เป็นเดือนดิงหลอกเจ้าวุ่นวายสารพัดปัญหาประเดประดังขึ้นมา รับปากอย่างพอทำก็ทำอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นช่วงแห่งความวุ่นวาย เดือนหน้าก็จะมีเรื่องจุกจิกหยุมหยิมอีกทีอาจารย์ห่วงเดือนตุลาคม
อืม
อาจารย์เดือนตุลาคมก็จะมีปัญหา ถ้าไม่เบรกให้ดีอาจจะถึงขั้นมีสถานการณ์ให้ปืนไฟหรือเสียเลือดเสียเนื้อ ก็ อาจารย์คิดว่าท่านนายกคงจะไม่ทำอะไรในเรื่องพวกนี้หรอกไม่มี เพียงแต่อาจารย์คุณมีคนสร้างสถานการณ์ขึ้นมา
แต่ที่อาจารย์บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนลิงหลอกเจ้าแล้วก็จะกระทบไปเดือนหน้า2 เดือนหน้าเนี่ยแต่รัฐบาลก็จะคงต่อไปได้ใช่ไหม
เดือนหน้า ต่อได้
อืม
อาจารย์ก็บอกแล้วอยู่สองสมัยอ่ะ
ไม่
ต่อให้มีสถานการณ์ยังไง
มีเหตุการณ์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง